บรรยากาศครับ เขาล้อมรอบ มากับน้องเจ เจแล้ว
เจเจ พี เอส จี
เจ เจ พี เอส จี นะครับ เราจะเข้าหมายครับ ทางเข้าหมายก่อนครับ จัดไปจัดไป หามันลุยอีกแล้ว เออคราวนี้สบายขึ้นเนาะ
ใช่
เออไม่ขับข้างล่างเลยเออเด็ดว่ะ แม่งฉลาดว่ะไอ้นันนนท์แม่งฉลาดว่ะ นิ่มมากเลยอ่ะ บรรยากาศโอ้โห เห็นทิวเขาสลับซับซ้อนนี่ แล้วก็มีดงควายนั่นไงใช่ป่าวะใช่ควายป่ะไม่ใช่ <laughs> พากได้มาก โอ้โหบรรยากาศ สุดยอดสวยมากเลยอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นมากเลยครับ บรรยากาศดีมาก แต่ถนนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ นี่
วันนี้เปลี่ยนวิวครับ
วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะฮะ
เปลี่ยนวิวครับมาเปิดเปิดคลิป ท้ายกระบะครับวันนี้
วันนี้เปิดคลิปท้ายกระบะครับ
ปกติจะนั่งอยู่ในรถนะครับ
โอ้ยอด บรรยากาศความรู้สึกไว้
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงหมายแล้วแบบเต้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบเลยเหยียบเลยลูกพี่ เดี๋ยวมึงได้เข็น
มาเยอะอยู่
โอ้โห อ่าต้องต้องต้องผ่านลูกระนาดก่อนนะครับลูกระนาด อดีตน่าจะเป็นสวนมัน ปัจจุบันนี้เป็นลูกระนาดให้เรามาลุยนะฮะ สวัสดีครับพบกับช่องเต็มข้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแก้แค้นนะครับจาก ทริปที่แล้วนะครับ น้องรามบอกว่าไม่เชื่อวันนี้มีน้องรามนะครับมาเป็นคนใหม่นะครับเพิ่มเพิ่มมานะครับวันนี้แมตช์วันนี้ ก็ วันนี้รับน้องครับ รถติดลม นะครับสภาพอากาศก็จะครึ้มๆนะครับ วันนี้ ต้องเดินเข้าหมายนะครับ
ไปลากเรือ
ต้องเดินเข้าหมายครับเพราะว่า รถเข้ามาไม่ได้ครับรถติด นี่ต้องเดินเข้าหมายจำเป็นต้องเดินเข้าหมายครับ มีแต่ถ่ายให้คนอื่นไม่มีรูปตัวเองเลยนี่ ซับเลย ออกยังออกยัง เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ออกเยอะ ของเราไม่กินนี่ เร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเฮ้ยปลามันมาแล้ว พี่ว่าไม่ออกว่ะ พี่คิดว่ามันไม่ออก น่าจะมุดรูรูต่อ ไม่สามสิบปอนด์ เฮ้ย มึง สดิด
โอ้มันไม่โดนเชือกแต่เพราะมันไม่ขาด
นี่ไงชะโดครับ ได้มาแล้ว สวยสวยสวยๆนะถ่ายผลงานได้ไหนครับ
ขาดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว โดสวยๆครับ โอเค ไม่คิดนะ เอ้ย นี่ไง นี่ไงครับผม ลานินใสสวย ไป หลุด โอ้ ไปนะเว้ยเฮ้ยสวิงสวิงสวิง เฮ้ยเอามาเอามา เอาขึ้นมาครับเฮ้ย ได้ไงวันเนี้ย เอามาเอามาเอามาตัวตัวตัว งัดมา
ทำไมไปเบาๆการ
สวิงได้สวิง
เฮ้ยมีสวิงมาเฮ้ยไอ้แคปแคปสวิงให้มันหน่อย
เป็นงานเลยนะ
ติดของมันได้ไงวะ
พันน้ำมัว
เอา
พันน้ำมัวนะ
เอาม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 า เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะไป
ดึงแบบ
ไอ้โชว์
หมดเลยไหม
อ่ะโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อยครับนะเจ ยกโชว์ผลงานหน่อยครับ
จัดไป มันจะง่ำมือไหม
โอ้ยแบตเตอรี่โลด้วย เอาดวดดวดน้อง ยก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  โอ้ยนะเจก็โอ้ยมันแล้ว นี่แก้แค้นเนี่ย
แก้แค้นได้ผลได้ผล
นี่ ปลานินปะวะ
มันเหมือนมันไม่ค่อยสู้เลย
เฮ้ยปลานิน เฮ้ยชะโดชะโดชะโด โอ้ เฮ้ยสวิง สวิงสวิง เฮ้ยงัดงัดงัด งัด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  งัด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  งัดงัดขึ้นมา ตัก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  งัดขึ้นมางัดขึ้นมางัดขึ้นมา ไม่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  ขาขาพันขา พันขา ระวังมือนะ เกี่ยวมือนะ มาแล้วมาแล้ว ตักนั่นไง โอ้โหวันนี้เจ top form ว่ะ ไหนฮะขอดูผลงานหน่อยฮะนายเจ เดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์นะครับ ตอนที่จะปลดปลา มีเซ็นเซอร์ เมียเมียบอกว่าไม่ชอบดูตอนที่ปลดปลา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม่าก
นี ตัวที่สองโอเคครับ
ยอกยอกยอก
ปูหรือเปล่า ปูหรือเปล่า เอ็กด้วยเอ็กด้วยน้องรามเอ็กด้วย
เว้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
ต่อตึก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 ไง
กล้อง
ถอนสุด body แล้วไปเฮ้ยเอาดิ
อะไรโอ้
โอ้ยตาย
ไอ้ลำไปไหนมาเพื่อน นี่ไง
ไปเอา
เอ้ยมันตอกมันมันไม่วิ่ง
ปนินปนิน
ตะกี้โอ้โหตะกี้ตุ้นเนี่ยจะหายเลยคนมาไปทางนู้น
เออ เมื่อเมื่อกี้แทบวิ่งไปจับวัดเลยนะ
อะไรเนี่ย
<laughs> งัดงัดงัดมางัดมางัดมา งัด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  โอ้ยพลาดอีก เจอฝนเช่นเคยครับ ไม่น่าจะพลาด
ต้องลากมาต่อด้วยวะ
เหมือนไม่เคยเล่นเรือ
เว้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
ที่บ้านที่บ้านไม่มีเรือให้เล่นใช่ไหม
สวัสดีครับ
โคตรหนาวเลยครับ
สวัสดีครับกล้อง
ตอนนี้ กำลังเก็บอุปกรณ์กลับครับ ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมากครับ ตอนนี้กำลังเก็บอุปกรณ์กลับครับ ทีมงานเดิมครับ เจเจครับ นนนท์ แล้วก็เพิ่มนารามมาแล้วก็นักแคปนะครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ารถจะออกได้หรือเปล่าครับต้อง รอดูผลนะ <laughs> ต้องรอดูผลครับ ลำบากแล้วเก็บอุปกรณ์กลางสายฝนอีกแล้ว
เย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจมีร่มเพื่อ มีร่มมีร่มทำไมเนี่ยไม่ใช้เนี่ย
ช่างตอนไหน
ทำไมอ่ะ
มันบอกมันลาดมันรีวิวมันลาดน้ำใส่อะ
<laughs>
เปียกสิ
ไม่เปียกนะ อ๋อเปียก อ๋อมันเข้ามันเข้าซึมเนี่ยซึมเนี่ย
เจก็บอกว่าล้างได้หรือเปล่าเจ
ลาดได้นะ <laughs> เดี๋ยวลาดเยอะ
ลาดน้ำแม่งน้ ไม่เกาะกระเป๋า
ลาดได้นะแต่ลาดละ
ฝนยังไม่ทันเปียก ซึมถึงข้างใน
เหยียบกดจีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับไปรีวิวให้
<laughs>
ทริปแรกเลยครับนะ ของดีมีคุณภาพ
เต็มเต็มเลยปลาเต็มเลย
เต็มขี้เลย เต็มเมื่อกี้เลยครับนะ
ใครเต็มเกงเลย
เออหอยเต็มหอยเต็มเสาเลย
โอ้ พี่หนึ่งบัลลังก์หายแล้วว่ะ แม่งโคตรไวเลย เก็บบางส่วน
<laughs> บางส่วนไงเฮ้ยไม่รู้จักบางส่วนอ่ะ
มีการถามมีอะไรเลยเอ้าไหนว่าเก็บบางส่วน
<laughs> ก็เห็นว่าทุกอย่างผมเก็บหมดแล้วอ่ะ
บางตกหลุมอีกเลย
เอ้ยหนาว
ไข่แดก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทำไมพี่หนิงล่อรัวมาครับ
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอเต็มใจมากับฉันเองนะ ไปเอาปลามาดิจบทริปกัน
จบที่กลางสายฝนนะครับ
แม่งขาดด้วย ไปจบทริปนี้นะครับของผมนะครับ ปลาชะโด หนึ่งหาง เงี้ย ปลาชะโดหนึ่งหาง ส่วนของน้าเจนะครับ เรือผลงานของน้าเจอะ
สองกับสอง
สอง สองหางครับผมโอ้โห ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่มารับชมในคลิปนี้นะครับ
อ๋อผมรอดไป
แล้วก็ขอบคุณทีมงานครับทุกท่าน
กดจะเริ่มกดอันซับ
นะ ขอบคุณทีมงานทุกท่านอย่าลืมกด
อันซับ
กดไลค์กด subscribe นะครับให้ด้วยนะครับเตรียมตัวเดินทางนี้ไว้ตัวนี้นำของนะครับ ส่วนใหญ่ลงเรือ
ใช่ นี่ไง
เนี่ยเนี่ยวางไว้เนี่ย
แน่ใจนะหลักไปอ่ะแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจ เนี่ยคันเบ็ดวางไว้นี่บนนี้ ตอนนี้เรือเดินทางแล้วครับ ขนอุปกรณ์นะฮะ
ไปใช่ไหม
ไป เฮ้ยโอ้ เบรกไม่ทัน
เวลามึงชอบถึงหลอกนะถึงหลอก
เอออ่าทำหน้าที่ไป ล้มว่ะ ครับในที่สุดก็ได้ออกมาแล้วครับปั๊มปตทนะครับ นี่มีเซเว่นด้วย พี่พี่พี่ ครับผมนี่
นี่ฮะ
น้ำบกมือให้ด้วยครับยินดียินดีกับ
เต็มข้อ Channel พี่
กับการออกจากป่านะครับ
ออกจากเขื่อนแล้วครับพร้อมจะกินไก่ทอดพร้อมขอไข่ทอดร้อนๆข้าวเหนียวแซ่บ จะไป
ไก่ทอดไม่ได้ครับผมได้ขนมหวานแค่นี้ผมก็พอใจแล้ว
นี่ครับ ออกจากป่าแล้วแค่ของกินเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยฮะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
ได้กลับบ้านแล้วครับ ยอด
ยอด
โอ้โห เต็มข้อ Channel ครับฝากติดตามด้วยครับ